พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงสนพระราชหฤทัยในการดนตรีมาตั้งแต่ครั้งทรงพระเยาว์ วันพระราชสมภพครบ3 พรรษา พุทธศักราช 2473 เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงทอดพระเนตรเห็นว่าของขวัญที่ได้รับพระราชทานเป็นเครื่องดนตรีก็ทรงโผกอดและจูบมือสมเด็จย่าด้วยความดีพระทัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ทรงเป็นมากกว่าพี่น้อง เพราะทรงเป็นเพื่อนที่รักกันมากกว่าเพื่อนคนอื่นๆ ส่วนมากถ้าทรงจะเล่นอะไร ก็จะเล่นอย่างจริงจังและเป็นเวลานานๆ โดยทรงศึกษาเรื่องที่เล่นเป็นอย่างดี สิ่งที่ทรงเล่นมาด้วยกันเป็นเวลานานคือดนตรี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงศึกษาและฝึกฝนตัวโน้ตและการบรรเลงเครื่องดนตรีแบบคลาสสิกเป็นพื้นฐานนานกว่า 2 ปี โดยทรงเลือกเครื่องดนตรีประเภทเป่า ได้แก่แซกโซโฟนและคลาริเนต ขณะที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงศึกษาอยู่ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และยังทรงเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช ทรงเริ่มสนพระราชหฤทัยในดนตรีแจ๊สเป็นอย่างยิ่ง และโปรดการฟังแผ่นเสียงของนักดนตรีแจ๊สชั้นนำหลายท่าน การฟังแผ่นเสียงแจ๊ส ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินเพียงสถานเดียว แต่ทรงฟังเพื่อศึกษาและเปรียบเทียบแนวทางการเล่นดนตรีของนักดนตรีแต่ละคน ต่อจากนั้นทรงฝึกฝนการทรงดนตรีแจ๊สด้วยพระองค์เอง โดยทรงเครื่องเป่าอย่างเสรี สอดแทรกกับเสียงเพลงจากแผ่นเสียงของนักดนตรีแจ๊สลือชื่อที่ต้องพระราชหฤทัย ความสนพระราชหฤทัยฝึกฝนประสบการณ์ด้วยพระองค์เอง ประกอบกับพื้นฐานพระราชอัจฉริยภาพด้านดนตรี ทำให้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเป็นนักดนตรีผู้มีฝีมือระดับสูง ทั้งยังทรงเคยทรงแซกโซโฟนและคลาริเนต โต้ตอบทางดนตรีกับนักดนตรีแจ๊สที่มีชื่อเสียงของโลก ระหว่างการพระราชทานสัมภาษณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงอเมริกา เมื่อพุทธศักราช 2503 นักข่าวอเมริกาได้กราบบังคมทูลถามเกี่ยวกับการเล่นดนตรี และแนวดนตรีที่โปรด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสตอบอย่างถ่อมพระองค์ตอนหนึ่งว่า
Let me tell you how I miss the thrill of your sweet little kiss. Let me
ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าเลี้ยงอาหารไทยแก่นักเรียนไทยที่เข้าไปเรียนอยู่ที่เมืองโลซาน ณ พระตำหนักวิลล่าวัฒนา
me tell you
หลังจากรับพระราชทานเลี้ยงก็ตั้งวงกระป๋องบรรเลงดนตรีและมีการเต้นรำด้วย
we used to go side by
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงเป็นศิลปินผู้เพียบพร้อมด้วยพระปรีชาสามารถในการสร้างสรรค์ดนตรี เมื่อทรงเสด็จนิวัตประเทศไทย พุทธศักราช 2493 ประทับที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ได้ทรงรวบรวมพระประยุรญาติที่เป็นนักดนตรีมาจัดตั้งวงลายครามขึ้นเป็นวงดนตรีส่วนพระองค์ พุทธศักราช 2495 กรมประชาสัมพันธ์ได้น้อมเกล้าถวายเครื่องทรงวิทยุกำลัง 200 วัตต์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จึงทรงตั้งสถานีวิทยุอส.ขึ้นที่พระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อใช้เป็นสื่อกลางให้ความบันเทิงและสาระประโยชน์ ตลอดจนข่าวสารต่างๆแก่ประชาชน วงดนตรีลายครามมีโอกาสบรรเลงดนตรี ส่งกระจายเสียงทางสถานีวิทยุอส.เป็นประจำทุกวันศุกร์ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริจะปรับปรุงวงดนตรีลายครามเพราะนักดนตรีกิตติมศักดิ์มีภารกิจงานมากขึ้นไม่มีโอกาสมาเล่นดนตรีได้เต็มที่จึงมีการซ่อมวงโดยวิธีการแซมนักดนตรีจากสถาบันการศึกษาต่างๆที่เคยมาบรรเลงดนตรีที่สถานีวิทยุอส.บ่อยๆทีละคนสองคนจนเรียกกันเล่นๆว่าวงเก็บตก ต่อมาจึงได้รับพระราชทานชื่อว่าวงดนตรีอส.วันศุกร์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงดนตรีกับวงอส.วันศุกร์เป็นประจำทุกวันศุกร์ ทรงจัดรายการเพลงและทรงเลือกแผ่นเสียงเอง บางครั้งโปรดเกล้าให้ผู้ฟังโทรศัพท์ขอเพลงจากวงดนตรีที่กำลังบรรเลงได้ด้วย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงใช้ดนตรีผูกพันความรู้สึกอย่างแนบแน่นระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับนิสิตนักศึกษา โดยทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรีในงานวันทรงดนตรีตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนิน นอกจากทรงเล่นดนตรีแล้วยังทรงสอนให้คนอื่นเล่นด้วย วงดนตรีสหายพัฒนาเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2529 ตอนนั้นทรงประชวรมาก เสด็จแปรพระราชฐานที่เชียงใหม่ มีหมอหลายคนมาเฝ้าพระอาการถวายการดูแล หมอคนไหนไปเฝ้าต้องนำเครื่องดนตรีไปด้วย ทรงพระอุตสาหะสอนตั้งแต่อ่านโน้ต ทรงเขียนให้อ่านด้วยพระองค์เอง ก็เลยเกิดวงดนตรีสหายพัฒนาขึ้นมา พระปรีชาสามารถในด้านดนตรีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรไม่เพียงแต่ให้ความสุขและสร้างความประทับใจให้แก่พระสกนิกรไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นที่ชื่นชมของชาวต่างประเทศด้วยเช่นกัน พุทธศักราช 2507 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐออสเตรียอย่างเป็นทางการ วงดนตรีเนียเดอร์ออสไตรซีเจตทอนคุสเลอร์ออเคสตราเป็นผู้อำนวยเพลงอัญเชิญ เพลงพระราชนิพนธ์ออกบรรเลงณคอนเสิร์ตฮอลล์กรุงเวียนนา ผู้ฟังได้แสดงความชื่นชมอย่างมาก พร้อมกันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงของรัฐบาลออสเตรียได้ส่งกระจายเสียงเพลงพระราชนิพนธ์และเสนอข่าวไปทั่วประเทศในนครดนตรีของโลก หลังจากนั้นเพียง2 วัน สถาบันการดนตรีและศิลปะการแสดงแห่งกรุงเวียนนา ได้ทูลเกล้าถวาย ประกาศนียบัตรเกียรติคุณชั้นสูง แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ให้ทรงดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์หมายเลขที่ 23 และทรงเป็นชาวเอเชียพระองค์แรกที่ทรงเป็นสมาชิกของสถาบันนี้ ขณะที่มีพระชนมพรรษาเพียง 37 พรรษาเท่านั้น ในด้านดนตรีไทย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมีพระราชประสงค์ที่จะอนุรักษ์ดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย ไว้ให้อยู่คู่กับชาติไทยตลอดไป ได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ให้กรมศิลปากรจัดพิมพ์หนังสือโน้ตเพลงไทยเล่มหนึ่ง เพื่อให้เป็นหลักฐานและมาตรฐานต่อไป นอกจากนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีครอบประธานครูโขนละคร และต่อกระบวนท่ารำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราพ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคีตกวีแห่งราชวงศ์จักรีพระองค์นี้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม แม้ด้านการดนตรีก็มิได้เว้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงอันทรงคุณค่างดงามไพเราะเอาไว้ถึง 48 เพลง ทรงเริ่มพระราชนิพนธ์เพลงเมื่อมีพระชนมพรรษาได้ 18 พรรษา ในปีพุทธศักราช 2489 โดยพระราชนิพนธ์ทำนองเพลงแสงเทียนเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรก
โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้ว
เพลงพระราชนิพนธ์ยามเย็นเป็นเพลงในจังหวะฟ็อกทรอต เหมาะสำหรับการเต้นรำของคนไทยในสมัยนั้นจึงเป็นที่ประทับใจพสกนิกรมากและกลายเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมทันที
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับและเมฆา ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาหลอกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดู
เพลงพระราชนิพนธ์สายฝน เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงที่3ที่ทรงพระราชนิพนธ์ในเดือนพฤษภาคม 2489
Rain winds sweep across the plain. Thunder rumbles on high. Lightning flashes
เป็นเพลงจังหวะวอลซ์
the
ที่มีลีลานุ่มนวล และอาจกล่าวได้ว่าเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ที่พสกนิกรชื่นชอบมากที่สุดเพลงหนึ่ง เพลงพระราชนิพนธ์ใกล้รุ่ง เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงที่4ในปีพุทธศักราช 2489
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นหรือไทยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมาน
ทรงนำลูกล้อลูกรับของดนตรีไทย
ไกลยามเมื่อ
มาใส่ไว้ในทำนองด้วย
ส่อง ฉันคอยมองจ้องฟ้าเรื่องรำไร ลมโบกโบยมาหนาว
เพลงพระราชนิพนธ์ชะตาชีวิต H.M. Blues เป็นเพลงบลูส์ที่ทรงพระราชนิพนธ์ขณะที่เสด็จทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
We've got the hungry man's blues. You'll be hungry too if you're in this band.
H.M. Blues แท้จริงหมายถึง Hungry Man's Blues เพราะเหตุในงานรื่นเริง ที่ทรงเชิญพระราชบริพาร นักเรียนไทยไปร่วมงานเป็นการส่วนพระองค์นั้นทรงบรรเลงเพลงเป็นเวลาครึ่งคืน โดยไม่ได้ทรงหยุดเพื่อทรงพระกยาหารเลย
Blues.
เพลงนี้เกิดขึ้นภายหลังเพลงพระราชนิพนธ์ H.M. Blues หลังจากทรงเสวยพระกยาหารและนักดนตรีได้รับประทานอาหารแล้ว
We used to be so hungry.
ทรงพระราชทานชื่อว่า Never Mind Hungry Man's Blues
So blue.
เป็นการทายปริศนาที่ว่า HM แปลว่าอะไร
Enjoy the song we play along the whole night through. We used
เพลงพระราชนิพนธ์รัก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงกราบบังคมทูลให้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชนิพนธ์ทำนองสำหรับกลอนสุภาพ3บท ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เมื่อพระชนมายุ12 พรรษา
รักท้องทุ่ง ท้องนาดัง ดวงใจ
เพลงพระราชนิพนธ์พรปีใหม่ ทรงพระราชนิพนธ์ในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2494 มีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานพรปีใหม่ให้แก่บรรดาพสกนิกรชาวไทยด้วยเพลง
ฤกษ์ยามดีแปรปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
เพลงพระราชนิพนธ์ยิ้มสู้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จไปทรงเยี่ยมโรงเรียนสอนคนตาบอดได้ทรงพระเมตตาพระราชนิพนธ์ทำนองเพลงนี้ขึ้น
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
เพื่อพระราชทานแก่โรงเรียนสอนคนตาบอด
ว่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ
เพื่อเป็นการกล่อมเกลาจิตใจคนตาบอดให้เบิกบานยินดี
โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอยากรามเกรง
เพลงพระราชนิพนธ์ลมหนาว เป็นเพลงที่พระราชนิพนธ์ภายหลังเสด็จนิวัตพระนครเป็นการถาวรแล้ว นับว่าเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเพลงหนึ่ง
ยามลมหนาวพัดโบกโบยโชยชื่น เหล่า สกุล ร้องรื่นรม งูดอกไม้
เพลงพระราชนิพนธ์ Still on My Mind เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เพลงแรกที่ทรงพระราชนิพนธ์คำร้องเป็นภาษาอังกฤษโดยพระองค์เอง
I can't get you off my mind. However I try, the flame kindled in my heart keeps burning high.
เพลงพระราชนิพนธ์ความฝันอันสูงสุด เพลงนี้สืบเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชประสงค์จะพระราชทานกำลังใจให้แก่บรรดาข้าราชการทหารตำรวจและพลเรือนมิให้ท้อถอยในการปฏิบัติหน้าที่ต่อชาติบ้านเมือง
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระราชดำริว่า ท่วงทำนองเพลงอเล็กซานดราไพเราะ และน่าจัดใส่คำร้องภาษาไทยได้จึงได้กราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระบรมราชานุญาตให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคประพันธ์คำร้องภาษาไทย
ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที
พระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านดนตรีในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนับเป็นอเนกอนันต์ทั้งทางด้านวิชาการการดนตรีการพระราชนิพนธ์และการส่งเสริมการอุปถัมภ์ด้านการดนตรีทั้งนี้ด้วยทรงเข้าพระราชหฤทัยอย่างลึกซึ้งและถ่องแท้ในศาสตร์ศิลปะการดนตรีที่สร้างความดีงามและความคิดสร้างสรรค์ อันเป็นประโยชน์นานับประการแก่สังคมและประชาชนชาวไทยโดยส่วนรวมอย่างเต็มเปี่ยม สมดังที่พระสกนิกรชาวไทยน้อมเกล้าถวายพระราชสมัญญา อัครศิลปิน
รักชาติของเรา ไว้เถิดพ้องไทย